ก็คือกดไลค์แล้วก็กดแชร์ก็ต้องกดแชร์ลงในกลุ่ม YouTube ถูกต้องครับ แต่ไม่ต้องลง ลงในที่อื่นหรอก ผมกลัว ว่าเกิดบล็อกแล้วจะด่าผมนะ เออ ถ้าเกิดในกลุ่ม YouTube ลงได้อยู่ แต่ก็เกิดกลุ่ม อันอื่นนะ เราบอกนะ บอกไว้ให้ตามตามที่คำทำ คำเตือนบอกไว้ก่อน ลงในกลุ่มอื่นไม่ได้นะ บางคนอาจจะบล็อกไปก็ได้ นะครับ ก็ ก็แล้วก็ต่อกัน อี พี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ไปทำมาทีนี้ อันนี้ อี พี ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยังสายหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ร่วมกับบริษัทไซกอนการเดินรถ เพราะว่า ก็ปีหกสามที่ผ่านมา โควิดมันระบาด ใช่ไหม ก็ไม่ให้บริษัทวางภารกิจ ก็เลยประกาศยุติบริการสายหนึ่งเจ็ดศูนย์ไป แต่มาเป็นสี่ก็คือไซกอนได้ถือ ไซกอนได้ ได้ถือสัมปทานเดินรถสายหนึ่งเจ็ดศูนย์ อีกทีหนึ่ง เพื่อไทยสมัยวัดเอาหนึ่งเจ็ดศูนย์ด้วยก็ก็ร่วมกับบริษัทไซกอนการเดินรถเหมือนสายห้าหกก็ร่วมกับไซกอน สายเจ็ดก็ร่วมกับ ตอตอมนิต สาย สองศูนย์เจ็ด อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทราบว่าลงหรือเปล่านี่ผมยังยังไม่ได้ทราบ อันนี้ก็สวัสดีนะครับ ก็ชอบ กดไม่ชอบก็ต้องกด